แรมโบ้ พี่ถุงเงินทำอะไรกันล่ะลูกคุยอะไรกันน่ะฮะ <laughs> เขาคุยอะไรกันน่ะเอ้นี่อันนี้เนี่ยพี่ถุงเงิน โอโบบอกพี่ถุงเงินมาใกล้ๆกันมานอนด้วยกันดิว เนี่ยมานอนด้วยกันเร็วๆครับ อืมน่ารักจังเลย ไงพี่อ้วน พี่อ้วน มันกินยังอีเหรออ้วน อืม กินอะไร แรมโบ้อยากเล่นก็เอื่อย แรมโบ้อยากคุยกับพี่ถุงเงินนะพี่ถุงเงินก็ไม่คุยกับบูบูเลยคุยกับแรมโบ้เลยครับนอนดีกว่าโอ้โห อ่ะนอนดีกว่าพี่ถุงเงินไม่คุยด้วยเหรอเออไหนไหนไหนดูเด้อว่าเออบังมือมือ ถุงเงินนอนอย่าคุยน้ำเราบังเด้อ อ่ะนวดนวดนวดสิพ่อโบนวดนะนวดให้พี่ถุงเงินหน่อยเลยอ่ะนวดนวด อ่ะนวดยังไงนวดเออ เดี๋ยวคุยน้ำเอื่อยเพื่อนมึงมึง จะคุยจะคุยกับพี่ถุงเงินพี่ถุงเงินก็ไม่คุยด้วยเหรอลูก พี่ถุงเงินไม่คุยกับโบโบเลยเออ อ่ะไม่คุยก็ไม่คุยเดี๋ยวไปคุยกับพี่อ้วนไปคุยกับพี่อ้วน อ่ะอ่ะนวดนวดนวดเออนวดนวดโอ้โหนวดเก่งจังเลยครับ นวดเก่งจังเลยโอ้ยนวดนวดนวด นวดกลางเล็บออกพร้อมแนวเด่นเนี่ยนะ หืมเนี่ย <laughs> อะไรนวดดิอ่ะนวดนวดนวด นวดนวดนวด อ่ะนวดซะ นวดให้พี่ถุงเงินหน่อยเลยนวดพี่ถุงเงินหน่อยเลย พี่ถุงเงินมานวดกันเร็ว บัวจะนวดให้ ทำไมไม่เอาเหรอ แลมโบ้จะนวดให้หนูไม่เอาเหรอ แลมโบ้บอกโอ้ยไม่นวดก็ไม่ต้องนวดเลยพี่ถุงเงินนี่ <laughs> นวดจั่ว นวดไปนวดมาเมื่อย เอ่ยกับบ่คุยน้ำ อืมนอนดีกว่าพี่ถุงเงินน่ะไม่ยอมให้นวดใช่ไหม ไม่ลูก พี่ถุงเงินไม่ยอมให้นวด แล้วโมก็อยากจะนวด ตตีอีหลีเลยแล้วโมคนนุ่มนุ่ม นี่ดูโอ้โอ้โอ้อีหยังนี่ เอาเอา บ่เคยเห็นอุ้มไรบ่เห็นสังกะตังติไปอีกไปอีกแล้วไปไหนนอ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 นกับพี่ถุงเงินเออนอนนอนนอนเออเออนอนโอ้ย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  มานอนกับพี่ถุงเงินเอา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 พี่ถุงเงินมานอนกันเร็ว พี่ถุงเงินมานอนกับแรมโบ้หน่อยครับ พี่ถุงเงินก็บ่สนดอกสนแต่แม่นี่แหละน้องก็คุยน้ำก็บ่สน อืม นี่ นั่นนะลูก ขนนุ่มมาก กินอาหารเม็ดเนาะ แรมโบ้บ่ค่อยกินอีหยัง อย่างอื่นอะกินแต่อาหารเม็ด ก้นคิวก้นคิว มันเกี้ยวอ่ะมันเกี้ยวหนู พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เลยจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆนะคะ